สวัสดีจ้า เดินทางมาใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องมื้อนี้เดินทางมานมัสการหลวงปู่ศิลา มองเห็นรูปปั้นเพิ่นแล้ว เราเดินทางมาไกลแล้ว โอ้ยเป็นตาคนหลายคัก
แม้แต่วันธรรมดาคนก็ยังหลายเดะ
รถจอด เอ้ยรถหลายคนหลาย มันคือสิมีดอกไม้ให้ดอกเนาะ
มันเป็นตาได้ไปจอดไส
จอดพี้แหล้วเฒ่าสิไปจอดไสสิไปได้บ่หั้น จอดพี้แล้วเราก็ย่างไปเอา ต่อท้ายเขาเจ้าไว้ ซุมนี้เขาสิไปแล้วบ่ เขาสิออกแล้วเฒ่า ถืออิหยังมาลุ่มปุ้มปุ้ยแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาเจ้าไปซะก่อนเราจั่งหยับไป
ไปฝั่งนั้นก็บ่ได้
โอ้ยนั่นเดี๋ยวเขาเจ้ากั้นไว้เขาเจ้าบ่ให้ไปโอ้พู้นพู้นพู้นเป็นเดินพู้นก็มีอยู่เฒ่าหาหม้องไปจั่งซั้นแม่นแล้วไปหาจอดฝั่งพู้นล่ะไป พอดีเราบ่ได้ยากกลับรถกลับลา อืม นั่นแอบเข้าไปยูเทิร์นเลย รถเร่งมาแล้ว อืม โอ้บ่ได้มาจักเที่ยเนาะแต่ผานหลวงปู่ดัง
เอ อ น้อยเดะนี่
แต่ผานหลวงปู่ดังแหม โอ้
น้อย
หลวงปู่คือบารมีหลายคักแท้
น้อย
อือ โอ้อันนี้บ่แม่น อันนี้ห้ามจอด
มันก็จะได้เสียค่าบ่
เอาก็นี่เดี๋ยวมันว่างอยู่นี่ล่ะนี่ บ่ห้ามจอดอยู่แล้วเนาะ
ไปโลดเขาไปโลด เสียค่า
เออก็เสียบ่เป็นหยัง ไปเลย
แต่ละครับ
อืม
ครับครับ
พู้นโค้ง โอ้ดีตั่วหนิเขาเจ้าก็ได้รายได้
วันธรรมดามัน
อืม นี่แหละ แล้วมันที่ตันทางโค้งเขาบ่ พอดีนั่นล่ะ อืม หาฮอดหม้องจอดรถแล้วเอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย